จ๊ะเอ๋
ว่าไงคะ
ทำอะไร
โอ้ยแม่นี่กะพอดีเอาปลาเอามาแช่อัน มาไว้ช่องแข็งนะลูก ก็เลยเอาปลามาอันแช่น้ำใส่กะละมังไว้ก็เลยสิอันล่างแช่ตู้เย็นไว้ให้กินมื้ออื่น
ป๊าดดึกดึกดึกดื่นดื่นนี่ว่าท่านได้นอนกุกกักกุกกักอยู่ครัวนี่
นี่ละ บ่ เฮาก็มาเบิ่งเนาะว่าครัวมันเรียบร้อยอีหยังบ่เฮาแช่อีหยังไว้แน่เฮาต้องเก็บต้องหยังเข้าตู้เย็นให้เรียบร้อยตัวลูก
อื มบ่
เนี่ยมันมื้ออื่นเฮาก็สิเฮ็ดกับข้าวกินสไตล์แม่นี่คือเก่านั่นล่ะ
แม่น แม่นห่ออีหยังคะนี่
ปลาก็ลูกเนี่ยปลามีแต่เนื้อปลาด้วยนี่
โอ้เนื้อปลา
แม่นแม่น
ปลาเก๋าติคะหรือปลาหยัง
ปลานิ่นปลานิ่นลูก
อ๋อปลานิล
ปลา
โอ
จักสินึ่งจักสิทอดดอกมื้ออื่น
้ อ
ถ้าเบิ่งมื้ออื่นก่อนนี่ล่ะ
ืม
แม่นี่ก็อยู่ในครัวคันเขาครัวก่อนเฮาสิอาบน้ำพักผ่อนนอนแม่นบ่ล่ะเฮาก็สิเบิ่งนี่ล่ะเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่เฮาก็เก็บเขา
จ้า มีหยังกินแหน่ในตู้เย็น
โอ้ยบ่อึดบ่อยากลูกนี่มาเบิ่งเอาเองโลดพุ่น
ไปไสกระดูมีหยังแหน่
จักอีหยังต่อหยังพุ่น
ป๊าดน้ำเป็นแพ็คเป็นแพ็ค
พวกผักพุ่นนั่นน่ะ นั่นแหละแล้วก็พวกผัก
ถึงมีแต่ของบำรุงค่ะ
แม่น นั่นแหละนี่
โอ้นี่บ่ไข่ โอ
แม่น้
ย
ใส่ตู้เย็น
แลละหาประสันมันอยู่ใสไข่อยู่ใสไข่มีแต่ว่าอยู่ไข่อยู่ไข่เป็นไข่เป็นไข่
อ่า อ่า อืม อืม
เอ้าแม่นกล้องอีหยังคะนั่นแม่ค่ะ
ใส่ลูก
ไอ้แดงๆเดืองๆมื้อนั้นข้างในนี่มันกล้องอีหยัง
อั นนี้มันเป็นอัน ว่าบ่ทันได้จัดตู้เย็นแม่ก็บ่ค่อยได้เบิ่งตู้เย็นเนาะอันนี้ก็เป็นอัน
อืม
ที่อันทาขนมปังนะลูก
โอ้
ที่ทาขนมปังแยม
แยม โอ
นั่นแหละ
้
เนี่ยยังบ่ทันได้จัดแม่ก็บ่ค่อยได้เปิดตู้เย็นดอกเพราะว่ามีแต่น้องน้องปิ๊กเวลาเขามาอยู่นำก็ตู้เย็นนี่ก็ยกให้เขาไปเลยเขา
อันนั้นก็กะปิ อืม จ้าเอาบัดทีนี้อันปลาเฮาบ่ทันได้แช่ตู้อันแช่เย็นแช่ช่องแข็งแม่นบ่
บ่เป็นหยังบ่ต้องแช่ต้องแข็งเพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดกินเฮาเอาออกจากช่องแข็งไง
โอ้ อืมเอาตู้เย็นมันเป็นสองระบบติแม่หรือจั่งใด
นั่นมัน แม่นแม่นแม่นอันนี้มันช่อง แช่ผักแช่อันนั้นอันนี้มัน
โอ้ แม่ขาตัวเลขอยู่นี่มันหมายความว่าจั่งใดคะนี่
อุณหภูมิลูกอุณหภูมิตู้เย็น
โอ้ตู้เย็นฝั่งนี่คืออุณหภูมิ
แม่นแล้วก็อันนี้เป็นช่องน้ำแข็งลูกมันคือเฮาเวลาเฮาต้องการใส่น้ำแข็งเฮาก็สิกดตรงนี้น้ำแข็งมันสิออกมานะลูก
ฝั่งนี้ โอ้ อืม
นี่ช่องน้ำแข็งตัวนี้คือเฮ็ด
แต่กดเบิ่งกะดู
ระ
โอ๊ยมันคือเป็นน้ำ
อันนี้นะ บ่มันเป็นน้ำจังซี่น้ำบัดนี้มันสิมีกดนี่ระบบน้ำแข็งมันต้องเฮาตกกดตรงนี้นะนี่
โอ
อันนี้คันเฮากดเฮาบ่ได้ตั้งระบบแม่นบ่มันก็สิเป็นน้ำออกมาให้เฮากินเย็นๆนั่นล่ะ
้ โอ้
นั่นแหละแต่ว่าเฮาตั้งระบบนี่มันมีระบบของมันอยู่
อ
นี่เฮากื
ม
ดเบิ่งได้อันนี้น้ำแข็งแม่นบ่
อืม
อันนี้เป็นเดี๋ยวแม่สิกดให้เบิ่ง
อันนี้น้ำแข็งบ่
แม่นเดี๋ยวแม่สิเอาถ้วยมาลองกดให้เบิ่ง
โอ้ เป็นน้ำแข็งพอดีเอามาดีแท้
แม่น โอ๊ยนั่นเดี๋ยวแม่ก็บ่ค่อยได้ใส่ดอก เดี๋ยวมันเป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ลูก โอ้ยเจ้าของก็บ่ค่อยได้ใส่มันคือเป็น
เออนี่เดี๋ยวว่าเธอไอนี่
อ๋อแม่นบ่
นี่ นี่
เอาติดไปนี่ นี่แม่นบ่
เออแม่น
บัดนี้เฮาสิกดออกมาเนาะ
อ่า
นี่นี่ นั่นเห็นบ่
โอ้ โอ
เห็นบ่
มาดีแท้
ถ้าก็เอาใส่น้ำแข็ง
เอาเฮาบ่ต้องไปซื้อน้ำแข็งยากจังซั่น่
แม น
เอาพอแล้วแม่พอแล้วพอแล้วบัดทีนี้น้ำมันเอาออกมาแต่ไสเฮาเติมน้ำหม้องใด
มันสิ มัน เขาเป็นระบบของเขาเองอัตโนมัติ
น้ำเด้
แม่นเขาสิปรับระบบของเขาเองอัตโนมัติ
บ่น้ำเฮาได้เติมบ่
บ่ต้องเติม บ่ต้องเติมเลยมันสิหมุนเวียนระบบเย็นของตู้เย็นแม่นบ่
อื ม
ระบบเย็นของตู้เย็น เขาสิปรับเป็นระบบเย็นแล้วก็สิเป็นน้ำแข็งออกมาเลยเห็นบ่
อื มก็ยังดีแท้แม่อื
เห็นบ่ดีบ่ลูก แม่น
ม
นี่บัดนี้คันเฮาบ่ใส่เฮาก็ ปิดไว้แม่นบ่ล่ะนี่ปิดไว้
อืม
นั่นแหละเพราะว่าตัวนี้มันสิเฮ็ดน้ำแข็งอัตโนมัติเฮาบ่ต้องเติมน้ำอีหยังเลย
อืม ขนาดตู้เย็น
ความเย็นของเขาก็สิเฮ็ดอัตโนมัตินะลูก
บ่
แม่ งามบ่ลูกน้ำแข็ง
งาม เดี๋ยวจะเอา
แม่เอา
เดี๋ยวจะเอาไปใส่กิน
แม่ให้แม่ให้เอา
ขอบคุณค่ะแม่ขา
เพราะว่าแม่บ่ค่อยได้ใส่ดอกจากลูกชายแม่มาเพิ่นก็สิใส่แม่บ่ค่อยได้ใส่ดอก
เอา อื มก็กดเอาของเพิ่นเอาตู้เย็นสูตรอีหยังยี่ห้ออีหยังซะมาดีแท้
แม่ นี่ยี่ห้อนี่ลูกนี่ยี่ห้อซองเข้าไปเลยนี่
ซื้อใส่ละนี่ยี่ห้อแบบนี้
ซื้ออยู่อันที่เขาขาย อันพวกที่เฮ็ดแบบอีหยังก็อุปกรณ์เฮือนซื้ออันอีหยังว่าพวกเขาขายพวก
โฮมโปรบ่
โฮมโปรแมนแมนแมนอุปกรณ์แมนโฮม้โปร
โอ มีเครื่องนี่ก็สิบ่คักบ่เติบอยู่ติบ่แม่นเครื่องอัดตู้เย็นธรรมดา
โอ้ยอันแพงอยู่ได้ละลูกคันเบิ่งคันเว้าราคาเด็พ่อแม่พี่น้องสิตกใจแพงอยู่
โอ้
แพงอยู่
โอ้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 มาคักมาแน่แท้แต่ตู้เย็น โอ้ยความคุณแม่สวนีก็จะมาคักพ่อแม่นเพิ่นกุกกุกกวนกวนกุกกุกกุกกักอยู่ในครัวน่ะแม่โอ้
เออก็นั่นแหละ นั่นแหละ
เอาครัวก็ติดแอร์ติละบัดนี้
ใส่ละแอลูก
นี่เด้
อ๋อมันเป็นอันเครื่องเพาะดูดอากาศเวลาเราเฮ็ดกับข้าวเนาะเฮาก็เนี่ยเฮาก็กันกลางคืนเฮาก็เปิดไฟจังซี่ล่ะลูก
โอ้ โอ
เอ้อเครื่องดูดอากาศ
โอ
เวลาเฮ็ดกับข้าว
้นึกว่ามันตู้เย็นครัวก็นึกว่าติดฮอดแอร์จะมาคักมาแหน่แท้คันดิ
อ่า อ่า
อ้าวแม่
เอา
อ๋อ
เออว่าแม่อยู่หม่องใดก็ซอกแซกไปหาแม่เนาะบ่ว่าอยู่หม่องใดของมุมบ้านเนาะคือหาพ่อโอ้ยจังแม่นเนาะ
เออ เออ หาตัวมันเฮียนเป็นมิดๆนึกว่าไปทางใดซั่นนึกว่ามันหลับมันนอนแล้ว
อัน อยู่หม่องใดก็ซอกแซกหาแม่เนาะโอ้ยจังแม่นเนาะ
อื ม ก็คนพี่น้องเพิ่นก็อยากติดตามเนาะ
อ๋อ เออเออเออจังซั่นก็ดีคือกันละสิได้อันเบิ่งทุกซอกทุกมุมอันชีวิตประจำมื้อของแม่นี่ก่อนสินอนก็ยังมาลักทายเอาเนาะ
จ้ะ เออ
เออแม่ว่าแม่สิเก็บปลาเก็บหยังใส่ตู้เย็นเรียบร้อยมันก็สิไปอาบน้ำพักผ่อนเหมือนได้เดี๋ยวนี้
จ้า
จ้า
พี่น้องติดใจติดใจติดตามคลิปแม่มาเรื่อยๆซั่นติลางคนก็ฮอก็เข้ามาซั่นติแม่
อ๋อ อันบัดทีนี้แม่อยากบอกจังซี่ได้ลูกเพราะว่าแม่เปิดช่องใหม่เฮ็ดคลิปใหม่ๆแม่นบ่ อันแม่ก็เว้ายังบ่ทันเก่งยังบ่ทันคล่องดอก อันปิดช่องก็ยังบ่ทันเก่งอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาลองปิดช่องให้เบิ่งแหน่
อากาสิตะกุตะกะแน่กะ พ่อแม่พี่น้องก็บ่เว้ากันเนาะมันยังใหม่อยู่
จ้า
ก็แม่นี่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็ขอฝากช่องบ้านเสาวนีชุงเกบ้านในช่อง YouTube เนาะบ้านเสาวนีชุงเกแอดบ้านเสาวนี กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า